ชแวบมื้อเย็นของเรานะคะ ก็จะมาชวนกันทาน
อ่า isolate ค่ะ isolate
อะไรคะเขาเรียก เป็น whey isolate นะคะ ซึ่งลูกสาวเขาก็เพิ่งไปเล่นอะไรมานะ
เล่นเทนนิสกับบาสค่ะ
ใช่ ก็ต้องมีการ boost กล้ามเนื้อกันขึ้นมานะคะ
เสริมโปรตีนนิดหน่อย
ใช่ โอเคอ่ะน้องโมจิ
นะ
ฉีกซองเลยค่ะน้องโมจิชอบดื่มเวย์ด้วยปริมาณน้ำ
โอเคค่ะ
สามร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ตัวคุณแม่เองส่วนตัวจะชื่นชอบปริมาณน้ำที่ สามร้อย นะคะ น้องก็จะชงเองอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวัน โอเค
Dai.
เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ อ่ะ เช็คเลยค่ะ ง่ายนิดเดียวเองเนาะ แล้วน้องรู้ไหมคะว่า Whey Isolate หนึ่งซองนี้เขาให้อะไรบ้าง
ยี่สิบแปดกรัมมั้งคะ
โปรตีน ยี่สิบแปด กรัมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือทานเราไม่อ้วนด้วยค่ะ เนื่องจากว่าแคลอรี่หนึ่งซองนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แคลเท่านั้นเอง แล้วก็ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เพราะอะไรน้องอ่ะถึงน่ารักขนาดนี้ เพราะน้องดื่มเวย์ทุกวันนี้เอง
ได้แม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวแม่ให้รางวัล กินรีบอลฟรีนะลูกนะ
โอเคค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทานทุกวันนะคะ ตอนเย็นนะคะ หลังจากที่น้องออกกำลังกายเสร็จ น้องก็จะทานค่ะนะคะ ก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น เนื่องจากว่าเวลาเราเล่นกีฬาแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีโปรตีนเพื่อไปเสริมสร้างซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะคะ น้องจิชิมแล้วบอกรสชาติท่านผู้ชมหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงขมไหม
ไม่ขมช็อกโกแลต
หวานไหม
ใส่น้ำเยอะหน่อยแต่ว่าไม่ได้ก็ก็ก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นแต่ก็หวานก็หวานแต่ก็ไม่ได้อะปานกลางปานกลาง
แต่หวานจากน้ำตาลสตีเวียไม่อ้วนด้วยนะคะลูก ลูกกินได้เลย ตัวนี้สามารถเชคนะคะ ซึ่งสามารถชงละลายได้ในน้ำอุณหภูมิห้องแล้วก็น้ำเย็นนะคะ ขออย่างเดียวลูก ลูกอย่าชงในน้ำร้อนนะคะ ไม่เคยใช่ไหม โอเค แม่สบายใจนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปทานน้ำมันรำข้าวกันก่อน คนละกี่เม็ดลูก
คนละสามเม็ดค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เราต้องนำไขมันดีเพื่อไปไล่ไขมันเลว รักษาสุขภาพกันนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย